ตั้งแต่ช่วงโควิดไอเราก็ตกงาน คิดแล้วก็เครียดหนักทั้งค่ารถและค่าบ้าน แต่อยู่ดีๆตอนรับโทรศัพท์เมื่อวันมีบริษัทนายจ้างเรียกไปสัมภาษณ์งาน ถึงเวลาสัมภาษณ์แค่ผู้สวัสดีฝ่ายบุคลากรก็ตกใจทันทีหลงคิดว่าเขาทึ่งกับความสามารถที่มี แต่เขาดันถามทำไมฟันเหลืองอย่างนี้
ฟันคุณเหลืองแต่ไปด้วยคราบหินปูนขอไม่รับทำงานคือคำตัดสินคุณ
นี่คือเรื่องของผมอยากฝากให้คิดดูว่าก่อนสัมภาษณ์งานอย่าลืมไปขูดหินปูน
หินปูนคือจุลินทรีย์มารวมกันกับแร่ธาตุในน้ำลายจนแข็งตัวเป็นหินปูนอาจแก้ยากเกาะตามขอบเหงือกซอกฟันเกาะแน่นมากและถ้าปล่อยทิ้งไว้จนเหงือกอักเสบจะแย่มาก
จนทำให้เราต้องเสียความมั่นใจไม่กล้ายิ้มปิดปากอับอายอยู่ร่ำไป ส่งผลต่อกลิ่นปากคนคุยด้วยต้องกลั้นใจบางทีคิดสงสัยอะไรเน่าตายข้างใน
ไปขูดหินปูนเถอะหนูไหว้
มันแพงอะทำใจไม่ได้ขุดเองดีกว่า
เฮ้ยมันอันตรายเดี๋ยวเป็นแผลเอ้า นั่นไงอย่าเสี่ยงขูดเองเลยค่ะไปที่ฟินเดนทัลคลินิกมีทันตแพทย์เชี่ยวชาญการันตีดีกรีเกียรตินิยมจุฬาพร้อมดูแลและให้คำปรึกษาเรื่องฟันอย่างถูกวิธี
โอเคที่นี่แหละ น่าขูดจัง
โอเคโอเค ไปให้ทันทำไรเนี่ยไปขูดยัง
ขูดอยู่นี่ไงขอเลขสักรางวัล ไม่ต้องรอถูกหวยหรอกครับ ไปที่ฟินเดนทัลคลินิกและบอกว่ามาจากเพจ Rapcher รับส่วนลดเวอร์ขูดหินปูนบวกเคลือบฟลูออไรด์จ่ายสบายๆเพียง 790 บาทเอง
อยากให้ทุกคนมาขูดหินปูนเดินมาหาหมอฟันให้หมอฟันเช็คดูหมอฟันจะใช้กระจกเล็กส่องดูเพื่อตรวจหาปัญหาและรักษาแบบคูล
และวิธีลดหินปูนที่หมอฟันนั้นแนะนำคือนอกจากแปรงฟันควรใช้ไหมขัดฟัน หินปูนทำให้เกิดโรคช่องปากขอย้ำเตือนดังนั้นจึงควรขูดหินปูนทุก 6 เดือนฟินเดนทัลคลินิก
ร้านน่ารักในสามเสน
ฟินเดนทัลคลินิก
สะอาดมองได้ด้วยตาเห็น
ฟินเดนทัลคลินิก
หมอชำนาญใจเย็น
ฟินเดนทัลคลินิก
หมดปัญหาปากเหม็น
มาฟินเดนทัลคลินิกบนถนนสามเสนข้างโรงเรียนเซนคาเบียนตรงข้ามสวนสุนันทา แล้วบอกว่ามาจากเพจ Rapcher นอกจากได้ส่วนลดขูดหินปูนบวกเคลือบฟลูออไรด์แล้ว ยังได้รับส่วนลดฟอกสีฟันจากราคา 5,000 บาท เหลือเพียง 2,990 บาทเอง ร้านดีๆ น่ารักแบบนี้ต้องที่ฟินเดนทัลคลินิกเท่านั้น